สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี ขอเรียนแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบว่า จากการที่ดิฉันได้หารือและรับฟังข้อคิดเห็นจากทุกภาคส่วนแล้ว ดิฉัน จึงได้ตัดสินใจขอพระราชทานทูลเกล้าถวาย ร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรพ.ศ. 2556 เพื่อทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยด้วยเหตุผลดังนี้ค่ะ 1. การยุบสภาผู้แทนราษฎรเป็นกระบวนการตามปกติของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา ดังที่ปรากฏอยู่ในหลายประเทศที่ใช้ระบอบนี้ซึ่งประเทศไทยได้ยึดถือธรรมเนียมการปฏิบัติดังกล่าวมาโดยตลอด ดังจะเห็นได้จากการที่รัฐธรรมนูญไทยแห่งราชอาณาจักรไทยทุกฉบับบัญญัติรองรับการยุบสภาผู้แทนราษฎรไว้และได้มีการยุบสภาผู้แทนราษฎรมาแล้วหลายครั้งเช่นปีพ.ศ. 2539 พ.ศ. 2543 พ.ศ. 2549 และพ.ศ. 2554 2. ตามที่รัฐบาลได้เข้ามารับหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินตั้งแต่เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2554 นั้นโดยมีภารกิจสำคัญในการแก้ไขวิกฤตการณ์ภายในประเทศหลายประการทั้งในเรื่องของมหาอุทกภัยผลกระทบจากภาวะวิกฤตเศรษฐกิจโลกที่ผันผวนรวมทั้งการฟื้นฟูประชาธิปไตยในประเทศ การพยายามสร้างความปรองดองตลอดจนการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อให้เกิดความมั่นใจในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขซึ่งรัฐบาลก็ได้ดำเนินการอย่างสุดความสามารถแก้ปัญหาต่างๆจนลุล่วงไปด้วยดีแต่อย่างไรก็ตามในประเด็นด้านความขัดแย้งทางการเมืองนั้นยังคงดำรงอยู่อย่างต่อเนื่อง และถึงแม้รัฐบาลจะพยายามที่จะสร้างความเข้าใจอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการเสนอแนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูญ การเปิดเวทีปฏิรูปการเมือง หรือแม้กระทั่งล่าสุด การเสนอให้มีการทำประชามตินั้นก็ยังมีผู้ที่เห็นต่างและคัดค้าน ซึ่งรัฐบาลก็พร้อมที่จะรับฟังหากการคัดค้านนั้นเป็นไปตามวิถีทางประชาธิปไตย แบบรัฐสภาแต่ปรากฏว่ามีจำนวนผู้คัดค้านจำนวนหนึ่งรวมทั้งสมาชิกพรรคฝ่ายค้านกับเลือกที่จะใช้วิถีทางการชุมนุมต่อต้านนอกเวทีรัฐสภาซึ่งรัฐบาลก็ได้ดำเนินการบริหารการชุมนุมอย่างละมุนละม่อม และด้วยท่าทีที่ประนีประนอมอันเป็นการเคารพสิทธิขั้นพื้นฐานในการแสดงออกซึ่งความคิดเห็นมาโดยตลอดเพื่อรักษาไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เพราะรัฐบาล ไม่ต้องการให้ประเทศและคนไทยต้องมีการสูญเสียอีก ด้วยประเทศไทยเรานั้นเจ็บปวดมามากแล้วค่ะ แต่สถานการณ์ในวันนี้ รัฐบาลได้คำนึงถึงแนวคิดที่แตกต่าง และต่างฝ่ายต่างอ้างว่าเป็นตัวแทนของประชาชนจำนวนมาก ดังนั้นรัฐบาลจึงเห็นว่าภายใต้ระบอบประชาธิปไตย เมื่อถึงจุดที่มีความคิดขัดแย้ง อาจจะนำมาซึ่งความแตกแยกของคนในชาติ และมีความรุนแรงจนอาจเกิดความสูญเสียขึ้น การคืนอำนาจให้กับประชาชนเป็นผู้ตัดสินด้วยการยุบสภา และจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ให้เป็นไปตามวิถีทางที่เป็นไปตามหลักการแห่งระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศ และให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินว่า คนส่วนใหญ่ต้องการแนวทางไหน และจะให้ใครมาบริหารประเทศตามแนวทางนั้น รัฐบาลใคร่ขอเชิญชวนให้ทุกกลุ่ม ทุกพรรคการเมืองที่มีความคิดเห็นแตกต่างหลากหลาย ใช้เวทีในการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตย เป็นการนำเสนอทางเลือกต่างๆให้กับประชาชนคนไทยทั้งประเทศ 3. เมื่อมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรแล้ว รัฐมนตรีทั้งคณะย่อมพ้นจากตำแหน่งไปตามมาตรา 180 วงเล็บ 2 แต่ต้องอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่จะเข้ารับหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 181 ซึ่งกำหนดไว้ด้วยว่าคณะรัฐมนตรีและรัฐมนตรีจะปฏิบัติหน้าที่ได้เท่าที่จำเป็นภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดในมาตราดังกล่าว 4. ขอให้ประชาชนทั้งหลายให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น ซึ่งจะได้หารือกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง ถึงการกำหนดวันเลือกตั้งให้เร็วที่สุด ทั้งนี้รัฐบาลขอให้ประชาชนทำหน้าที่และใช้สิทธิเลือกตั้งด้วยความพร้อมเพรียง ใส่ใจและรอบคอบ เพื่อการเลือกตั้งครั้งหน้าเน้นเป็นไปอย่างสุจริตและเที่ยงธรรมที่สุด ซึ่งจะเป็นการแสดงออกถึงเจตจำนงทางการเมือง โดยวิถีทางที่สันติและวิถีทางตามรัฐธรรมนูญและการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ